สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ตอนนี้แนนซี่อยู่กับโซดาบาร์บี้เรากำลังจะไปส่งมะขามกันนะคะ นี่ระหว่างส่งมะขามก็ขาดไม่ได้เลย
สภาพต้องบอกก่อนว่าสภาพ สภาพเน่าอีกแล้ว แต่ไม่เน่ามาก เน่านิดหน่อย
นี่สภาพส่งมะขาม
วันนี้มา พาแนนซี่ไปส่งมะขามลูกค้าอยู่หลังรถดูซิเป็นเพื่อนที่แสนดีไหมขับรถเข้ามาในตรงถึง
น่ารักมากเลย
ถึงนี่รังสิตเลย แล้วก็กินมะขามกันด้วย
ใช่ใช่เวลาส่งมะขามแล้วอดใจไม่ไหวต้องไปกินมะขามกัน
อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆล็อตเนี้ยอร่อยเนาะแนนซี่เนาะล็อตเนี้ยมันจะออกเหมือนหวานน้ำผึ้งนิดๆแต่ว่าล็อตที่แล้วนี่คือล็อตที่แล้วนะ แต่ว่ามันจะฝักเล็กหน่อย
อืมฝักเล็กหน่อยอ่ะ
ฝักถ้าคนคนสั่งไปอ่ะ ฝักรอบเนี้ยจะเล็กหน่อยแต่รสชาติอร่อยมากๆเลย มันจะออกออกหวานหวานเหมือนคล้ายๆเหมือนเชิงน้ำผึ้ง
มันจะมีฝักเล็กคะไปบ้างนะคะ เพราะว่ามันยังไงมันจะเป็นมะขามปลายดงแล้วอ่ะมันจะใกล้หมดแล้วนะ
อืม แต่ละล็อตไม่เหมือนกันบางทีจะเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่รสชาติคืออร่อยมากๆดูสิ
อืม อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อย
พรุ่งนี้ก็ต้องมีไปส่งลูกค้าอีกไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่พรุ่งนี้คือแนนซี่จะไปส่งลูกค้านะ ที่เมเจอร์รัชโยธินพรุ่งนี้โซดา
อ๋อ
นัด
พรุ่งนี้สุดา วันคริสต์มาสพรุ่งนี้สุดาจะแวะไปหาพี่แพรคิดถึงพี่แพรก็จะแวะไปหา และเดี๋ยวจะไปธุระต่อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากไปซื้อขนมร้านพี่แพรที่เมเจอร์รัชโยธินชั้นสองนะ โซนโรงหนัง แล้วอยู่ในช่วงเวลาเที่ยงถึงประมาณบ่ายสองกว่าๆไปเจอเราได้ เพราะว่าสุดาจะไปหาพี่แพรช่วงเวลานั้น และถ้าเกิดใคร แนนซี่พรุ่งนี้มีส่งมะขามนัดส่งมะขามลูกค้าถ้าใครอยาก อยากจะได้มะขามโดยที่ไม่ต้องแบบส่งไปรษณีย์อ่ะเพราะว่าไปรษณีย์จะปิดแล้ว ก็ติดต่อแนนซี่เดี๋ยวให้แนนซี่เอาไปให้ได้ไหม
ได้ได้ได้นะคะ ก็ add ไลน์มาคุยกันเนาะว่าถ้าใครอยากได้มะขามเดี๋ยวนัดเจอกันก็ได้นะ ตั้งแต่เวลาเราจะไปถึงนั่นประมาณเที่ยงนะแล้วจะอยู่ถึงประมาณบ่ายสองเนี่ยถ้าใครว่างในช่วงเวลานั้นที่อยากจะได้มะขามไม่ต้องส่งไปรษณีย์เดี๋ยวแนนซี่พกมะขามติดไปให้เลย
ใช่ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าส่งแถมได้สดๆใหม่ๆด้วยเพราะว่ามะขามมาคืนนี้
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะแจ้งเรื่องเวลาในเอ่อพรุ่งนี้นะคะ วันพฤหัสเนี่ยก็คือเป็นวันที่ส่งส่งไปรษณีย์ในการส่งมะขามของแนนซี่เป็นล็อตสุดท้ายของสิ้นปีนี้แล้วนะคะ
เพราะอยู่ไปรษณีย์ส่งไม่ได้
ส่งไม่ได้เดี๋ยวมะขามไปค้างสต็อกยาวนานเลยทีนี้เดี๋ยวเกิดการเสียหายขึ้นมา
ใช่ อร่อยมาก
แล้วล็อตต่อไปเดี๋ยวก็ไปแนนซี่จะไปส่งอีกทีหนึ่งคือปีหน้าวันเปิดทำการของไปรษณีย์นะ แต่ถ้าใครสั่งหรือจะจองมะขามก็ได้สั่งมาได้เลย
ก็สั่งมาได้ตลอดแหละ
ได้ตลอดเลย
เพียงแต่ว่าเราจะส่งของอีกทีตอนไปรษณีย์เปิด
อืม
มะขามก็คืออย่างที่บอกนะ แต่ละล็อตไม่เหมือนกันแต่รสชาติอร่อยเหมือนกันอาจจะมีล็อตบางล็อตเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่คือรสชาติใช้ได้หมด เพราะมะขามอะเรารับมาอีกทีมันจะไปแบบ ไปควบคุมทุกอย่างเองไม่ได้เราพยายามควบคุมแล้ว คนขายปะเนี่ยคนขายยิ่งกว่า
อืม ฉันเออ
ยิ่งกว่าควบคุมทุกอย่างเวลามะขามมาแนนซี่จะเอามาแล้วโซดาทำอย่างมะขามวันนี้อย่างนี้โซดาจะต้องชิมแล้วก็แบบว่า
เออ
ไป complain เขาว่า จนวันหนึ่งว่าเป็นคนขายเองยิ่งกว่า เราก็อยากให้ทุกคนได้กินของอร่อยเนาะ
ใช่แล้ว
อุ้ยเออดีเลยพรุ่งนี้ถ้าเกิดใครอยากได้มะขามมันโดยที่ไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องสั่งแบบให้ส่งไปรษณีย์ ติดต่อแนนซี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ที่ ไปเจอนัดรับได้ที่เมเจอร์รัชโย
อืม
ดีเพราะยังไงเราก็ต้องเอาเอามะขามไปส่งแล้วนี่
ใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวติดไป หลายสิบโลสบายมากรับประกันความอร่อย สำหรับคนชอบนะถ้าใครชอบกินมะขามแนวๆเนี้ยไม่หวานมากแช่อิ่มอร่อยมากๆยอมแล้วไปเจอเราได้พรุ่งนี้ที่รัชโยวันวันคริสต์มาส ขนมพี่แพรพี่โจขอบอกน่ารักมากคิตตี้อะไรน่ารักมากเหมาะกับการซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาสเลยเดี๋ยวสดาก็จะไปซื้อด้วยยังไงถ้าเกิดใครอยากเจอก็ไปเจอกันได้นะจ๊ะพรุ่งนี้
เฮ้ยอย่าลืมโซดาพรุ่งนี้เอาถั่วมาให้ด้วยนะ
เอาไปไหน
เอามาให้ชิมอะถั่วของพี่
อ๋อพรุ่งนี้สดาจะลดเริ่มลดความอ้วนก่อนสองวันยี่สิบห้ายี่สิบหกจะเริ่มลดความอ้วนเดี๋ยวจะกินหัวให้
อยากกินถั่วมากเลยขอบอก
ให้กระจายมันยังไม่มาแต่ว่าเดี๋ยวเอาของที่ของเก็บไว้ก่อนไปกิน
มีการสำรองเก็บแอบไป
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่บนทะเบียนลืมไป
มีการแอบเสร็จ
เก็บไว้ จะเลิกลดความอ้วนสองวันเดี๋ยวจะกินหัวให้แบบปากพองนี่ไม่ได้กินเนี่ยวันนี้เพิ่งได้กินมะขามดีใจมากมะขามเป็นผลไม้ไม่อ้วน
เออ
ไปดีกว่าเดี๋ยวนานเดี๋ยวโหลดไม่ได้
โอเคไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบายทุกคนจุ๊บ
บ๊ายบาย